สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซลาร์เซลล์ทุกคนนะครับ คลิปนี้กับช่อง Power My Solar Cell นะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆคลิปดีๆเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็งานช่างต่างๆนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา MM Black ดำที่สุดใน 3 โลกสูตรใหม่ 2023 ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง MM Black เท่านั้น ช่วงนี้อากาศ ร้อนนะครับ แล้วก็มีฝนบ้างนะครับ แต่ ค่าไฟก็ไม่เคยลงสักทีนะครับ มีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับ ทำยังไงให้ประหยัดไฟนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนนะครับ ค่าไฟสมัยนี้ก็พอๆกับผ่อนรถได้คันนะครับสำหรับบ้านที่ใช้ไฟเยอะนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับ สมัยก่อนค่าไฟมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับ หน่วยไฟนะครับ ที่จำได้นะครับ สมัยก่อนค่าไฟหน่วยละ 2 บาท นิดๆเองนะครับ ก็ ใช้ไปก็ถือว่า รับได้นะครับ แต่สมัยนี้ค่าไฟค่อนข้างแพงนะครับ ทำยังไงจะให้ประหยัดไฟนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนของเรานะครับ เราก็สรรหาวิธีมาหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างโซลาร์เซลล์บ้าง มาเสริมนะครับ แต่โซลาร์เซลล์ก็จะเปลืองเรื่องงบประมาณลงทุนครั้งแรกนะครับ มันก็จะเปลืองหน่อย แต่ถ้าเราไม่มีทุนหรือจะประหยัดยังไงครับ โดยไม่ติดโซลาร์เซลล์ เราก็มาหาวิธีประหยัด อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้านเรานะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลดการใช้งานลงนะครับ หรือไม่ก็อุปกรณ์ที่มันกินไฟเราก็ไม่ควรใช้บ่อยนะครับ อย่างเช่น กระทะไฟฟ้าหรือเป็น หม้อซุกี้ หรือจะเป็น อุปกรณ์ที่เป็นขดลวดความร้อนต่างๆนะครับ มันจะกินไฟหน่อยนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับช่อง Power My Solar Cell นะครับ ก็มาช่วยเพื่อนๆประหยัดไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการประหยัดแต่ละครั้งที่นำคลิปมาเสนอเพื่อนๆนะครับ ก็จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่ทำไม่เป็นก็สามารถดูคลิป ทำเองได้นะครับ โดยไม่เสียค่าช่างบางอย่างนะครับ ที่เราต้องจ่ายไปนะครับ เอาเงินเก็บไว้จ่ายค่าไฟดีกว่า
Okay.
ผมว่านะครับ มาดูกันครับคลิปนี้เพื่อนๆเห็นแล้วไหมครับ ก็เป็นแอร์นะครับตัวนี้ผมก็คลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้ เอาฟิวเจอร์บอร์ดมากั้นนะครับ แล้วก็เอา เปิดด้านบนนะครับ ให้อากาศมัน flow ได้เยอะขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูเลยครับว่า เปิดแล้วมันจะทำให้มันประหยัดไฟขึ้นนะครับ แต่ที่ผม test มาก็รู้สึกว่าประหยัดได้ ไม่เยอะนะครับ ก็คือเดือนนึงลงไป 200 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีแอร์2ตัวก็น่าจะ 400 กว่าบาทเกือบ 500 นะครับ ช่วยได้นะครับ ก็ไม่ได้มาเทียบหน่วยไฟดูนะครับ เพราะว่า ดูแล้วบ้านผมก็จะใช้ไฟที่คงที่นะครับ ก็จะใช้ เท่าเดิมนะครับ เพราะว่ามีคนอยู่บ้านตลอดนะครับ ก็จะไม่ได้แบบ ไปไหนเหมือนกันครับก็เลยเทียบได้ว่ามันช่วยประหยัดได้เท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้มาเปิด หน่วยค่าไฟให้เพื่อนดูนะครับแต่ก็จากการใช้งานจริงนะครับมันก็ช่วยได้นะครับแต่ก็ถือว่าก็เยอะอยู่นะครับ200กว่าบาทก็2ตัวก็เกือบ500ถ้าเพื่อนๆมีแอร์2ตัวนะครับสำหรับการเปิดแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเห็นแล้วครับนี่เป็นบันไดนะครับก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วบันไดของเรา ไม่ได้ใช้งานนานนะครับอยากยุงอยากใยเต็มเลยตอนนี้ ยังไม่ได้ปัดกันเลย ค่อนข้างเลอะนะครับ คลิปนี้จะมาล้างแอร์ให้เพื่อนดูนะครับว่าเราจะล้างยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ยากนะครับก็ ถ้าเพื่อนมีอุปกรณ์อาจจะไม่ใช่บันไดอาจจะเป็นโต๊ะอะไรครับตั้งไว้ก็ได้ครับ แล้วก็ยืนให้มันสูงถึงแอร์นะครับ
Okay.
สำหรับการล้างนะครับ เราจ้างช่างมาก็อย่างต่ำก็500 บาทแล้วนะครับสำหรับการล้างแต่ละครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างแพงนะครับถ้าเกิดเรามีแอร์2ตัวก็1,000แล้วครับสำหรับการล้างนะครับแอร์แบบนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อย่างที่บอกก็มีตัวนี้ครับเป็นผ้าคลุมนะครับเดี๋ยวเราจะคลุมให้ดูนะครับ ให้น้ำมันหยดลงที่กระมังนะครับก็ อันนี้ผมก็ซื้อมาประมาณ100 กว่าบาทนะครับไม่แพง แล้วก็มีปั๊มน้ำนะครับอันนี้ผมก็ใช้ปั๊มล้างรถนะครับที่บ้านมาล้างนะครับเพื่อนๆก็อาจจะบ้านมี ปั๊มนะครับมันแรงอยู่แล้วก็ต่อสายยางมาฉีดได้เลยนะครับเป็นหัวฉีดก็ซื้อหัวฉีดประมาณ20 กว่าบาทนะครับก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ถ้ามีปั๊มก็ต่อปั๊มอีกครับมันก็จะได้แรงขึ้นนะครับ สำหรับเมื่อก่อนผมก็ใช้ตัวปั๊มบ้านฉีดนะครับก็แรงอยู่นะครับค่อนข้างอ่อนนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มล้างเลยครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็จะรื้อ อุปกรณ์บางส่วนออกนะครับ ที่ติดตั้งไว้นะครับตัวนี้ก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดออกก่อน ตัวนี้ถอดได้นะครับดึงออกได้เลยฝาครอบ ถอดได้เลยนะครับตัวนี้สามารถดึงออกได้นะครับ อันนี้เราก็น่าจะเพื่อนๆก็ถอดล้างได้นะครับตัวนี้ถ้าไม่ล้างแอร์นะครับหรือไม่ก็ยังไม่ถึงกำหนดการล้างนะครับสำหรับการล้างแอร์นะครับก็จะล้างทุกๆ6เดือนนะครับก็จะดีนะครับก็อย่างน้อยก็6เดือนครั้งนึง ถ้าใช้แอร์ไม่เยอะก็ปีละครั้งก็พอครับ สำหรับการล้างแอร์นะครับ ถ้าใช้บ่อยก็6เดือนครั้งนะครับ ส่วนฟิลเตอร์ก็ควรจะถอดมาล้างสัก เดือนละครั้งนะครับ ไปนะครับว่าจะต้อง ทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวแค่จริงแค่นี้เราก็ฉีดได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะถอดฝานี้ออกนะครับจะได้ฉีดข้างบนได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยว หาอะไรมาคุมแผงวงจรด้วยนะครับไม่ให้น้ำเข้านะครับเดี๋ยวมันช็อต ตัวนี้จะเป็นแอร์ของ Mitsubishi นะครับก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับจะเป็นด้านล่างนะครับแกะก็ฝาครอบมานะครับก็จะเจอน็อตข้างในอยู่นะครับ ก็สองข้างนะครับเอาออกให้หมดนะครับ แฉกนะครับขันออกเป็นน็อต แฉกนะครับ มือไม่ว่างนะครับจับกล้องปล่อยน็อตร่วงไปก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆก็งัดดึงออกได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะหลุดง่ายนะครับถ้าน็อต2ตัวออกแล้ว สำหรับแผงวงจรนะครับตัวนี้ก็ รุ่นนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับสามารถถอดได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็ตรงข้างบนก็สามารถดึงเขี้ยวออกได้เลยนะครับมันก็จะหลุดออกมานะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดวงจรนะครับควบคุมทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ต้องห่อถุงไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ห่อมันจะ ถ้าเราไม่ห่อนะครับมันก็จะ น้ำเข้านะครับแล้วก็บอร์ดพังได้นะครับ มาดูอะไรนะครับตอนนี้ก็มาดูสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในนะครับตัวนี้ก็เป็นพวก ฝุ่นนะครับที่มันดูดเข้าไปนะครับติดตามซอกของ ตัวครีบระบายความเย็นอ่อนนะครับก็มันจะทำให้ตันนะครับตัวนี้ อากาศไหลไม่ดีนะครับกินไฟมากขึ้นนะครับเพราะว่า โฟอากาศมันไม่ดีนะครับ แลกเปลี่ยนความร้อนกับความเย็นไม่ได้เต็ม 100% นะครับมันก็เลยทำให้เราต้องล้างแอร์บ่อยๆนะครับตัวนี้ ครับเพื่อนหลังจากฉีดเสร็จนะครับ ก็เช็ดความสะอาดนะครับให้น้ำแห้งนะครับ บริเวณที่เป็นบล็อกไฟนะครับ จุดนี้ครับก็สำคัญนะครับ แล้วก็เช็ดคราบ สิ่งสกปรกนะครับ ที่มันหลุดออกมาจากแผงนะครับ มันจะกระเด็นเปื้อนข้างๆนะครับ เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ นะครับน็อต มันดันเข้าล็อกมันก็อยู่แล้วนะครับ ประกอบง่ายครับ เพราะว่าพวกนี้เขา สำหรับแอร์นะครับเขาก็ออกแบบมาไว้สำหรับ การถอดล้างที่ง่ายนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ไม่ยากนะครับ แต่ว่าต้องรู้ตำแหน่งการถอดน็อตและก็การดึงหน่อยนะครับ แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ การดึง ก็จะมีฝาครอบบนนะครับ เราต้องถอดน็อต4ตัวก่อนนะครับ ทั้ง2ด้านเอา ฝาครอบออกก่อนนะครับ จะได้ฉีดได้ง่ายขึ้น อยู่บนหลังคาก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังคาอาจจะทะลุได้นะครับ ให้เหยียบตรงสันเหล็กไว้นะครับ เพราะว่า เคยรั่วมาครั้งแล้วครับผม ตรงนี้ หลังคาทะลุไปรอบนะครับ อันตรายมาก จะมีน็อตหน้าอีกตัวนะครับ ขันให้ออกให้หมดนะครับ ครับเพื่อนตอนนี้ก็ถอดฝาแล้วนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ต้องเอาถุงมาครอบไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวก capacitor ครับต่างๆนะครับ ขั้วต่อสายไฟนะครับ ตัวนี้ก็ระวัง ตอนฉีดนะครับ น้ำมันจะเข้านะครับ แล้วก็เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ตัวนี้ ช่วงนี้ดอกธูปมันจะเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นที่ปลิวมาเลยครับ ตัวนี้สาเหตุที่ทำให้ตัว คอยล์ร้อนมันตันนะครับ ตัวนี้อยู่นอกบ้านนะครับ ตัวนี้จะเยอะมากช่วงนี้นะครับ ช่วงใกล้หน้าฝน จะตันง่ายหน่อยนะครับ ฝุ่นละอองเยอะ นะครับเพื่อนหลังจากล้างเสร็จนะครับ ก็เอาถุงออกนะครับตอนนี้ก็ อย่าลืมถุงออกนะครับ เดี๋ยว มันจะนั่นได้นะครับ ก็ปิดฝาครอบ ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการล้างนะครับ ก็มันจะมีน็อตด้านหน้านะครับ ก็ดูด้วยครับ เพราะว่า บางรุ่นก็จะล็อกแค่ด้านหน้าหรือด้านหลังอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ล็อกน็อตด้านหน้านะครับก็ ใส่มันให้ตรงตำแหน่งนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาถอดอีก
Okay.
ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการล้างแอร์นะครับ ตัวนี้แอร์ขนาด 9,000 BTU นะครับ ก็ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ก็ล้างง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าเพื่อนมีอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ ก็มีผ้านะครับ มีผ้าล้างตัวนึงครับ แล้วก็มีกระมังนะครับ แล้วก็มีปั๊มตัวนึงครับ แล้วก็ไขควงนะครับ แค่นั้นเอง ก็ ท่านเพื่อนมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ซื้อผ้ามาก็ได้ครับ ถ้าไม่มีผ้าคลุมนะครับ เพราะว่ากันน้ำกระเด็นได้เยอะนะครับ ก็มีบันไดก็อาจจะไม่ต้องนะครับ ก็ใช้อะไรต่อก็ได้ครับ ถ้าให้ยืนถึงก็พอนะครับ โต๊ะเก้าอี้นะครับ แต่ก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าการลื่นนะครับ เพราะว่าต่อสูงๆก็อันตรายนะครับ หาบันไดก็จะดีกว่านะครับ เพื่อนดูเลยครับ ตัวนี้ผมก็ได้ต่อได้ไว้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับสำหรับการประหยัดแอร์สูตรตัวนี้ของผมนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการล้างแอร์นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Power My Solar Cell ด้วยนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ